แล้วตอนนี้มาอะไรครับในเกมที่สองครับด้านของ EVO Esport ตัวแทนจากสปป.ลาวกับด้านของ GameLab ตัวแทนจากฟิลิปปินส์
ค่ะ ทางด้านอีโวจะอยู่ฝั่งซ้ายเลือกแบนตัวแรกเป็นแฟนนีเหมือนเดิม
อื
นักฆ่าเหมือนเดิม
ม อะไรฮะเนี่ยตอนนี้ เรื่องของ EVO ก็ยังที่จะเลือกแบนนักฆ่าออกไปนะครับ ดูจากการแบนแฟนนีสองครั้งเนี่ยน่าจะ respect แบนแล้วแหละ
ใช่เพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขาดุเดือดเรื่องนักฆ่ามาก
เนี่ย อืม เนี่ย โอ้โหตอนนี้การบ้านที่เหนื่อยของ EVO เลยครับในเกมนี้ครับแต่อาจจะได้เห็นในสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากเกมแรกแน่นอน
ค่ะ
นะครับโอ้แล้วฝั่งเกมแลบครับแบนเป็นเรื่องหวานๆเนี่ยครับ
หวานหวาน
ตัดตัวนักยิงออกไปครับก็
เมื่อกี้ก็ไม่มีหวานหวาน
ก็ยังจะเอ่อก็เหมือนกันผมมองว่า respect แบนเหมือนกัน
เพราะว่าหวานหวานเนี่ยมันอาจจะเก็บตัวพวกตัวที่เข้าไปคุกวงในได้ง่ายๆ
อืม
มันจะโดนเก็บ
ใช่ครับ
stack แล้วเพื่อนข้างหลังนี้ซวยหมดเลยถ้าได้ไหล
ใช่ครับแล้ว และถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะแบบว่าไหลเนี่ยคือแบบโอ้โหไหลยาวเลยนะถ้าบอกว่าในช่วงของ late game อืมหมดตี้สปอร์ตเออ
ใช่ หมดตี้ <laughs>
โอ้โหนี่ครับหมดตี้สปอร์ตเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวดูว่าฝั่งของ GameLab เนี่ยจะแบนเป็นตัวอะไรครับ อีกหนึ่งตัวของ GameLab ครับ
ค่ะ อีโวเลือกเป็นแฟนนีกับฮายาไปแล้ว
โอ้โหนี่ครับ แต่แต่
จะแบนโรมมิ่งอีกหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้เขาแบนแต่โรมมิ่ง
อ่า respect แบนโรมิงซาลีนะโอ้โหลมลมค่อนข้างที่จะตึงมากๆเนี่ยครับ
ใช่ เพราะโรมเป็นตัวทำเกมแบบว่า
ใช่แล้วครับ อ้าวแบนเป็นจอห์นสันครับ
จอห์นสัน
ก็เขาฮิตแบนจอห์นสันเหรอ
เขาเขาคงไม่ชอบอะค่ะพี่
แก๊งดีแหละผมมองว่านะ combo จอห์นสันอย่างเมื่อวาน
ตัวตัวโปรดพี่มาร์กไหมคะเนี่ยจอห์นสัน
แวนนะแวนแวน <laughs> อย่างเมื่อวานที่จอห์นสันก็กูซิออนนะที่โดนโอ้โห
ใช่
combo อันนี้ครับจอยครับ
แต่ว่าการเลือกจอห์นสันหนูว่ามันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน
ตัว อืม
เสี่ยงว่าแบบอืม ต้นเกมอาจจะได้ไงแต่ท้ายมันยาก
นี่ครับแบนจอยออกไปครับตัวที่ปั่นป่วนมากๆในเกมที่ผ่านมาครับแล้วก็คาจาครับฝั่งของ GameLab ครับ
ค่ะ
โอ้คาจาในเกมนี้
คาจาเมื่อกี้ก็แบน
หมดสิทธิ์เลยหมดสิทธิ์เลย อาจจะ แบบไม่อยากให้มาแบบจับอะนะจับแบบจับคือ
อืม อาจจะเป็นตัว main ของซันริหรือเปล่า
อืมค่อนข้างที่จะจับตายด้วยครับ
โอ้ยมอยคูป
โอ้โหแล้วมาแล้วมอสโคฟครับ
ได้เล่นแล้ว
โอ้แต่ต้นเกมอาจจะยากนิดนึงนะเนาะมอสโคฟ
First pick เลยหรือเปล่านี่
ใช่ครับอาจจะยากนิดนึงนะมอสโคฟนะต้นเกมเพราะว่าเขาลดเรื่องของอ่า
อืม
การตีไวลง
ค่ะ
ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูว่าจะอืม
โอ้ ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่า nerf ไปกรู
ใช่ครับ เมิร์ฟดา damage ช่วงต้นเกมครับแล้วก็อัตรา
กรู
regen เลือดด้วยครับ
อืม
ฝั่งของ GameLab แต่ก็ยังยังเอามาใช้ได้อยู่ครับ น่าจะเอามาแบบ protect แล้วก็ body block ให้ด้วยนะเพราะว่า ultimate skill ของกรูเนี่ยค่อนข้างที่จะรับ
อืม
damage ได้ดีด้วย
น้องเยลลี่
อ่าเยลลี่เยลลี่รสองุ่น
<laughs> แต่ถ้ามี skin จะเป็นสีเขียวรสแอปเปิลอืม
แอปเปิล เนี่ยอ่ะแล้วมาคาริต้าครับ แต่น่าจะเป็นกูอีกเพียเนาะแล้วก็คาริต้าเองก็โรมมิ่งได้เหมือนกัน
ใช่ อ่าได้ทั้งโรมมิ่งและเวท
เนี่ย ใช่ครับโอ้โหแล้วดูครับฝั่งของอีโวครับโอ้โหแล้วจูเลียนครับกับน้องเฟสลิน
มาอีกแล้วเฟดริน
ต้องยอมเลยนะน้องเฟสลินแต่จูเลียนเองเนี่ยอัพ
จูเลียนบัฟมานี่
buff มาครับเรื่องของ damage ค่อนข้างที่จะแรงมากเนี่ยหลังจากที่คือหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะคือแบบว่าเมื่อก่อนมันมันจะมีอยู่ช่วงที่จูเลียนเก่งแล้วก็ down อีกว่าจุดคือช่วงเก่งก็คือช่วงเปิดตัว
ใช่ อ่า เออใช่ค่ะ
อ่าแต่แล้วก็โดนโดนโดน nerf ไปแล้วรอบนี้มาโอ้โหก็ถือว่าไปได้ทั้งป่าทั้งกลาง
น้องน้องกำลังมาเพราะน้องกำลังจะมี skin
อ่าอ่าใช่ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันตรงนั้นนะ
<laughs> เออ ใช่ค่ะ
อ่ามีเรื่องเสียตังค์แล้วอ้าวตอนมาสู่เกมกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝั่งของเกมแลบครับตอนนี้ต้องการเลือกฮีโร่โอ้โหอาลีสครับอ่ายังจะเลือกใช้อาลีสอยู่นะนั่งนั่งเกมแลบนะจากฟิลิปปินส์
อืมอลิสอีกแล้ว อลิสนี่ก็ถือว่าเป็นตัวโปรดของทีมทางฟิลิปปินส์เหมือนกันนะคะหนูรู้สึกว่าพอมาทีไรนี่ฝั่งฟิลิปปินส์ชอบเลือกอลิส หนูรู้สึก
ใช่แล้วแล้วก็เอามาฟาร์มเหมือนน่าจะเอามาฟาร์มเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าน่าจะทับ อี เอ็กซ์ พี กับกลูแล้วถ้าถ้าถ้าไม่ไปฟาร์มก็อาจจะไป
อ่า
mid lane หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นอลิสกับคาริต้าเอ๊ะ combo มันจะเป็นยังไง
อืม เดี๋ยวต้องมาดูเลยครับว่าเกมแลบเนี่ยจะเล่นแบบไหน อู้แต่แต่เขาแบนจอห์นสันไปเขาก็หยิบคาริต้าคือผมเคยเห็น combo จอห์นสันกับคาริต้านะ
ใช่
แต่นี่เขาเลือกแบนจอห์นสันไปก็เดี๋ยวดูครับว่าจะ
อืม เขาไม่ต้องการลดหรือเปล่า
แข่งยังไงอืมเขาต้องการเดินหรือเปล่า
ใช่
<laughs> แม่เนี่ยอ่ะตอนนี้ก็แบนครอสออกไปครับนักยิงที่นักของเกมแลบเล่นในเกมที่ผ่านมา
อืม
นะครับก็ตัดเรื่องนักยิงออกไปครับ
เมื่อกี้
โอ้โหและแอตลาสกับอีฟครับโดนปิดการใช้งานทันทีครับฝั่งของเกมแลบครับ
อ๋อ
ตอนนี้
เขาก็ยังไม่ไม่ทราบว่า อ่าคาริต้าจะไป roam หรือว่าไป mid lane เนาะ
อืมน่าสนใจครับ โอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยตัวที่โดนแบนออกไปเพิ่มฝั่งของ อีโว ก็แบนโบรดี้ออกไปเหมือนกัน ตอนนี้ต้องดูแล้วล่ะครับว่าเกมแลบเนี่ยตัวแทนจากฟิลิปปินส์เนี่ยจะเลือกเนี่ยนักยิงเนี่ย นักยิงกับโลมมิ่ง
อ่ายังเหลือเมลิซ่าหรือเปล่าคะ เมลิซ่า
ใช่ครับแล้วก็นาเอ้ยแต่นาธานก็น่าเล่นนะเพราะว่า buff มาอัตราดูดเลือดคือเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยครับ
คาลี อืมเพิ่งบัฟมา แต่เรายังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นว่าใครจะกล้าเล่นหรือว่าจะเอามาเล่นหรือเปล่า
ใช่ครับ โอ้โหแล้วหยิบมาเป็นชูครับชูเกมนี้ โรมมิ่งโอ้เดี๋ยวแต่ผมมองว่า
ชูอีกแล้ว
อืม โอ้กะว่าเอามา เปิดตัวอย่างจูเลียนแน่ๆครับเพราะว่าจูเลียนเนี่ยเป็นตัวที่ movement เยอะมากต้องมีตัวหยุดครับไม่งั้นเนี่ยอืม
ตัวคลุกวงในเขาสามตัวอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วดูจากตรงนี้ damage ถ้าต้นเกมนี่คือ อีโวต้องระวังเลยครับเพราะถ้าการดับดับมอสโคปมาแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับ อีโวต้อง late game อย่างเดียวแล้วครับเพ่ราะว่า
ใช
damage หลักคือมอสโคปในช่วง late game แต่ต้นเกมและกลางเกมนี่สิทางด้านของเกมแลบน่าจะลุยแน่นอนเลยครับ
โอ้
อู้แล้วเอามาเป็นซาเวียครับ
ซาเวีย ซาเวียนี่ก็ late เหมือนกัน
โอ้ damage แรงนะ damage เวลของซาเวียแรงมาก
ใช่
ตอนนี้
ยิงทีหน้าแบบว่า <laughs> หน้ามืดกันเลยทีเดียว
อืม ใช่แล้วครับ โอ้แต่ว่าเห็น line up ของ GameLab ในเกมนี้ ตัวต้นเกมแล้วก็ตัว gank นี่เดือดมากนะนี่ต้องทิ้งมาครับต้องเอามาริซ่ามาครับ
โอ้เมลิซ่า
โอ้ยไม่งั้นยิงสู้มอนโคไม่ไหวแน่นอนครับ
บอกข้าเจ้าอย่ายืนติดกัน
โอ้แล้ว อ่าคือแต่เราบอกว่ายิงเร็วทั้งคู่นะมอนโคฟกับเมลิซ่าเนี่ย
<laughs> อืมใช่
แล้วมี
ชอบเอา spell อ่า battle spell เป็นพวกกระตุ้นไปด้วยตีไว
อ่า ดูว่าใครจะไวกว่ากันนะเกมนี้ใครไวกว่าก็เอาไปก็เรียบร้อยครับในการเลือกฮีโร่ในเกมที่สองของ EVO GameLab ก็เดี๋ยวดูว่าหน้าของ EVO จะตีเสมอกลับมาได้ไหมนะขวัญใจพี่น้องชาวสปป.ลาว
ใช่ เอาใจช่วยกัน
เออเอา
เยอะๆนะคะ
ใช่ครับเอาใจช่วยนะเออ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
เออแล้วก็นะครับก็ช่วยกันกระจายข่าวสารแล้วกันเนาะเพราะว่าอนาคตเนี่ยทัวร์นาเมนต์ที่จะเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะบอกเลยว่า
ใช่
Snapdragon นี่นะถ้าเห็นคนดูเยอะเขามาแน่ๆเนี่ย่เออนี่แค่ซีซั่นแรกเท่านั้นนะบอกเลยว่าสนุกและเดือด
เข้ามาดูกันเยอะๆใช
เนี่ยไม่แพ้กับเนี่ยทัวร์นาเมนต์อื่นเลยนี่ Snapdragon เนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็อย่าลืมนะเติมเพชรอ่า
ค่ะ คาชิช็อปอ่า
ต้องมี tie-in ตลอดนะแม่ขายเก่งแล้วเราอะ
<laughs>
โอ้ เอาครับตอนนี้ตัดเข้าสู่สนามการแข่งขันครับเรื่องของ Snapdragon Pro Series นะครับกับเกม Mobile Legends ครับในเกมที่สอง EVO ตามหลังอยู่หนึ่งเกมครับตัวแทนสองลาวกับตัวแทนจากฟิลิปปินส์เนี่ยมาดู line up ฝั่งของ
อืม
EVO Esport
อลิสป่าอีกแล้ว
นะเดี๋ยวดู line up ฝั่งหน้าของ EVO Esport กันหน่อยครับบิสตันครับมอสโคฟครับยอนแนมเป็นน้องอ่าน้องจูเลียนเนี่ยแล้วก็มีน้องออปเปอร์นะเล่นเป็นเฟดลินเนี่ยครับแล้วก็น้องซาลีเนี่ยครับเซอ่าน้องเซเลน่าเนี่ยแล้วก็มีน้องแฟตวันตรงนี้เนี่ยเล่นเป็นซาเวียเนี่ย
อ่า ซอฟเวีย
แล้วก็ฝั่ง GameLab ครับมีกรูครับแล้วก็เรื่องของคาริต้าครับอลิสทูแล้วก็เมลิซ่า
อืม
อืม อะไรครับเปิดมาตรงกลางเนี่ยคู่กลางตึงๆเลยครับคาริต้ากับชื่อ เข้าไปแย่งรีโทเกิดขึ้นอะไรครับโอ้และอีโวครับจะเอารีโทได้ไหมตรงนี้
ซาเวีย
GameLab กับอีโว
อืม
ก็เป็น
สองต่อสามแต่เจ็บเหมือนกัน
คือต้อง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 ไม่ยอมที่จะแลกในช่วงต้นเกมเพราะว่า damage ต้นเกมของ
อืม
GameLab ค่อนข้างจะเอาเรื่องเลย
ค่ะ
เนี่ยอีโวครับก็ไป trade รีโทกลับมาได้ครับ ต้นเกม
แต่ก็ต้องระวังอ่าทางฝั่ง GameLab ก็ต้องระวังเซเลน่าด้วย
ใช่ครับตัวโรมมิ่งแล้วก็ใช่
ปาปาโดนเมื่อไหร่ก็เจ็บเหมือนกันต้นเกม
คือหยุดหยุดนานมากนะถ้าโดนทีเนี่ยครับแล้วดูครับ
ใช่ อยู่ที่ระยะด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วตรงกลางเข้าไปแล้วครับอ้าวจะ
โอ้
first blood เลยไหมและเรียบร้อยกับซาลีโอ้แล้วแม่นจริงครับเคลียร์ได้ของลิโซมาได้แต่ว่าคาริต้าก็เก็บด้านซาลีไปเหมือนกันครับตัวแทนจากสองเรา
โห แต่ว่าเสียเสียตัวเองลงไป
หนึ่งต่อหนึ่งครับแม่ฟิลิปปินส์กับสองเราเกมนี้เอาละครับได้ แลกกันคนละหมัดแล้วต้นเกม
อืม
ด้านบนครับ เนี่ยมอสโกครับนี่ครับพลังพลัง late นะต้อง
อ่า
ทิ้งความหวังให้กับพิสตอนเลย late game นะ ตอนนี้ก็ต้องดูแล
ต้องเล่นแบบสงบเสงี่ยมไปก่อน
ใช่ครับคือ play safe ไปช่วง late แน่น่อนครับ
ใช
ตัดมาใน ลีโทอีกแล้วครับชูเข้าไปลงมิ่งครับฝั่งของ EVO Esport ครับเปิดเต่าทันทีครับยูเอ็ม
เอ๊ะ
อาจจะยังไม่ตีก่อนครับพยายามที่จะโซนแล้วก็สังเกตฝั่งของเกมแลบอยู่แล้วเข้าไปเล่นก่อนเลยไคต้าอ้าวแล้ว
โอ้
stun ได้ด้วยอันนี้แบบ
โอ้
skill ของบอลโคมาแต่ไม่ทันครับเสียออปเปอร์ไปแล้ว
เสียยูเนม
โอ้โหกรูเก็บหน้าของไปลีนออกไปครับแล้วแฟดวันก็ไป trade เก็บหน้าของชูได้เหมือนกันเอาละครับ EVO Esport สปปลาว เลือกที่จะเล่นต่อครับจูเลียนแหมสไลด์เข้าไปแต่ว่ากูขี่อยู่ครับยูเนมต้องแดดลงออกมาสามคนด้านล่างเคลียร์ออกไปแล้วเป็นซอเวียครับเก็บหน้ากรูออกไปครับ
ยังไง น้องเยลลี่รสแอปเปิ้ล
โอ้โห แหมหลอมหลอมด้านล่าง ว่าแนวไหนสปลาวว่าแนวไหนและเรียบร้อยตรงนี้ริสเก็บเราต่อไว้ได้เสียต่อให้กับฟิลิปปินส์เลยครับสปลาว โอ้เปิดต้องออกทางขวาครับแม่
หืม
แล้วดูครับในจังหวะนี้เรียบร้อยครับซาลีเก็บเราลิสออกไปจะเถียงสู้ด้วยโอ้และชูเข้าไปเตะครับ
โห ออกไม่ได้
แม่แต่ว่าเป็นคาริต้าที่ได้น้องเซน่าไปเหมือนกันครับเอาเลยครับสี่ต่อสาม สามนาทีเปิดเกมมาสามนาทีนี่โอ้โหในสนามนี่คือองศาเดือดเลยครับแม่อุณหภูมิในสนามนี่ก็จะตึงมากจะพลาดใช่ครับแล้วอีโวจะพลาดไม่ได้ด้วยครับเกมนี้ครับอ้าวแล้วโดนปิดครับด้านล่างเสียให้กับชูสปลาวเสียเป็นลินไปครับ
สี่ต่อสามแล้ว
โอ้เติมกลับไปที่เลนกลางต่อครับไม่ชูค่อนข้างที่จะเอาสุดเลยนะแบบคือ
อืม
ล้วงได้คือล้วงเลยครับ ตรงกลางแฟนวันครับซาเวีย ดัดมาตรงนี้มีซาลีครับสตันชูได้ครับ แต่ก็อย่าลืมไปดูมอสโคฟในเลนบอลมียืนอยู่กับเบรซ่า
มอสโคฟยังสงบเสงี่ยมอยู่
นะคืออาจ play safe นะต้องเน้นเน้นเป็น play safe ด้วยเพราะว่า late game
ใช่ เพราะถ้าตายเมื่อไหร่เนี่ยจะเสียเวลาในการฟาร์ม
ถูกต้องครับแล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยโดนอ่า
ใช่
buff อ่าโดน nerf มาด้วยครับก็ต้นเกมอาจจะเล่นยากหน่อยแต่ว่า
อืม
late game ก็พอฟัดพอเหวี่ยงได้ใช่ครับ
ก็ยังรัวเหมือนเดิม
ตัดเข้าสู่การกันตรงนี้ในเลนบนเนี่ยโอ้โหแล้วเข้าไปโลมเลยครับฝั่งของจูเกมแลบอ้าวแล้วตรงกลางไปเสียอยู่อเนมโอ้โห
<laughs> เสียตัวป่าไป
คือต้องบอกกันเลยว่าใช่ครับแล้วอลิสเขาเล่นได้ค่อนข้างที่จะชัวร์ด้วยครับ
ใช่ เขามากับคาดิต้า
อืม
น้องน้ำยกน้องอลิสสตัน
อ่า เออแหมจังหวะนี้เอากันแล้วในเลนบอล
เหมือนจะรู้ว่าอยู่ในนั้น
ใช่ครับ คือเหมือนจะเช็คกันแล้วด้วยครับค่อนข้างที่จะชัวร์ด้วยครับเกมแลบของฟิลิปปินส์เนี่ยดูจากการเดินเกมตรงนี้เนี่ยแล้วชูเนี่ยคือเวลาที่ได้ gank บ่อยๆเนี่ยทำให้โลมมิ่งของเกมแบบเนี่ยกล้าเล่นมากขึ้นด้วยครับ โอ้ด้านล่างครับบริสครับเคลียร์เลนก่อนเลยครับยืนสู้กับออปเปอร์ครับเกมนี้เฟดลินไม่ได้เข้าไปครับอยู่ในเลนล่าง เอากำลังจะเกิดเสียทีด้านบนบอลโคบเข้าไปลุยก่อนเลยอ้าวแล้วจะไปเคลียร์บอลโคบครับอีโวกับเกมรับใครจะได้แล้วเป็นรองคาริเตอร์เกมบอสโคออกไปเลือกที่จะเล่น
โอ้โหได้สี่ โดน
เอ็ม เอ็ม ของอีโวก่อนเลยครับพยายามที่จะกดหน้าบอสโคออกไปสองคนตรงนี้อ่าแล้วเติมมาเป็นยูเนมเก็บกลัวออกไปครับ
ดึงดึงดึง
โอ้โหนี่ครับห้านาทีที่เริ่มที่จะ บวกกันอย่างต่อเนื่องครับ
เยลลี่แอปเปิลตัวนี้ยังไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
ยัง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 ว่ายังยังบางอยู่นะยังเป็น่เยลลี่ที่นิ่มๆเนี่ย
ยัง ใช ใช่
ฝั่งของเกมแลบครับตัดมาตรงนี้ครับเข้าไปเปิดต่อครับ
เต่าเกิด
โอ้น่าจะ ต้องรีบเคลียร์เลยครับโอ้แล้วอีโวจะทันหรือเปล่าครับเฟนลิงก็มาจิ้มไม่ทันครับเสียต่อให้กับนอริสครับ
อืม
สี่คนของอีโวตอนนี้ จะต้องถอยออกมาก่อนครับซาเวียยินดีเช็คเข้าไปครับตรงกลางมีน้องจูเลียนครับเคียวเวฟอลิสครับเปิด skill เข้าไปต้องไปเบรกก่อนครับไม่งั้นเลนกลางอาจจะโดนอีโวดันยาวครับเกมแลบแล้วสายมาชูเล่นกับเฟลินคอชูไว้ก่อนเลย
อลิสมานาหมดด้วย
ไม่ปล่อยให้ชูได้มาล้วงครับอีโวได้ไม่ได้ตรงนี้พยายามที่จะเคลียร์ร่างชูและเสีย
จะ
tower ให้กับอีโวอีสปอร์ตตัวแทนจากสองเราแล้วเป็น mega kill ของด้านของคาริต้าเกมร่างของมอสโกออกไป
เสีย อลิสไปด้วยไหม โอ้รอดไปได้นะคะสองตัวนั้น เพราะว่าคนเคลียร์เลนกลางเนี่ยเขาเป็นอลิสอย่างเดียวค่ะเพราะว่าชูกับคาริต้าเขาจะไปเดิน gank เลนอื่นปล่อยอลิสมาเอาเลนกลางมาเอา creep
โอ้โห คือเนี่ยครับ
เมื่อกี้อลิสนะมานาหมดด้วยฝั่งฝั่งอีโวก็เลยได้ป้อมกลางไป
ใช่ครับ ก็ต้องยอมปล่อยครับ แล้วดูกรูยังป่วนไม่เลิกครับตรงกลางครับซาริ
เยลลี่
โอ้ โดนป่วนครับชูเข้าไปเตะใส่หน้าของออปเปอร์ฟิกเกอร์โยกกลับไปครับหลบได้ครับ
หืม
แม่
ปลอดภัยไว้ก่อน
play safe นะผมมองว่า play safe เพราะว่าทางด้านของอีโวเองเนี่ยอย่างที่บอกคือ late game ต้องยื้อให้ได้ครับไม่งั้นจะเล่นลำบากแล้ว
ใช่
ตรงนี้เนี่ย
late game นี่ซาเวีย ulti ทีเดียว
ใช่ครับแล้วเกมแลบเองก็รู้อยู่แล้วด้วยครับแล้วต้นเกมต้องรีบเคลียร์อะไรครับแล้วไปเปิดกันที่เลนกลางจะเอา tower เลนกลางให้ได้แล้วเสีย tower เลนกลางให้กับฟิลิปปินส์กับโซบอลาว โอ้ในป่าผู้เล่นของ
เหมือนจะเทกันไปข้างบนแต่น้องมอสเขารู้ตัวทัน
ใช่ครับแล้วในป่าผู้เล่นของเกมแลบเต็มเลยครับแล้วเข้าไปเล่นตรง blue buff ครับอริสไปเก็บด้านของเฟนลินออกไปอันเดอร์สกิลจากซาเวียเบิร์ดมาด้านหลังโหลจัดเลยครับแต่มอสโคบิสตันพลังแฝงหมีไปเพื่อน โอ้แล้วดูการวางของซาลีไม่ถึงด้วยครับแล้วเป็นทางด้านของเกมแลบครับที่ป่วนป่าฝั่งของอีโวครับในเจ็ดนาทีตรงนี้ครับเจทีผ่านครับ score kill ตรงนี้เนี่ยห้าต่อแปดครับการเงินของเกมแลบครับสองหมื่นสองครับ
เอ๊ะมีคนจะเอ๋ โอ้โห
แล้วไปโดนล้วงครับ
โดนเบิร์ด
ใช่ครับ แหม
แอบในป่าแบบป่าเปี่ยวด้วยตรงนั้น
นะเนี่ยโอ้โหแล้วที่ครับเตาเกิดครับ ยังไงครับตรงนี้ได้เล่นกัน อันนี้ ดูการดูดเลือดที่ค่อนข้างจะแรงมากเลยโอ้โห
น่าจะกลับไปหรือเขาจะรอหลอดเลยหรือเปล่าอุ้ย
โอ้แต่ว่าเหมือนจะไปโยกใส่บิสต้นก่อนเลยสองตัวยังไงรอดไม่รอดแต่ดูจากสถานการณ์ตรงนี้ไม่น่าจะไหวเลยครับบิสต้นโอ้แล้วไปเสียมอสโคอีกแล้วครับทางของอีโว อุ้ยคือปล่อยใช่ครับปล่อยมอสโคคนเดียวไม่ได้จริงครับเพราะว่าเขาพร้อมที่จะเข้าเลยครับ
ฝั่งทางด้าน
ด้านล่างออปเปอร์พยายามที่จะเคลียร์ wave แต่อลิสก็ตื้อจริงๆครับไม่ปล่อยให้คีปได้ ดันสูงครับปวนป่าอีโวยังต่อเนื่อง
หลอดกำลังจะเกิดด้วยค่ะ
แปดนาทีหลอดเกิดครับ โอ้โหและยังไม่จบนะน้องแป้งนะดูดีครับโอ้โหเข้าไปลุยในป่าเลยครับ
เยลลี่ค้ำเอาไว้
นี่ครับต้น
ได้หลอดฟรีหลอดไปของทางเกมแลบนะคะ
ใช่แล้วครับและยังไม่จบครับด้านล่างกูยังค้ำอยู่ครับไม่คือนี่ครับเบรกคือถ้ากดได้กดยาวๆครับแล้วนะของเกมแลบครับคือถ้ารู้อยู่แล้วด้วยครับว่าถ้าปล่อย อี โว เนี่ยคือปล่อย อี โว ไป late เนี่ยจะเป็นอาจะจะส่งผลไม่ดีต่อเกมแลบแน่นอนครับ
ค่ะ
ด้านบนมีมอสโคปอยู่เดียวแต่ต้อง warp ทิ้งกลับไปเลยครับเพราะว่ามีเมลิซ่าเติมตรงกลางพยายามที่จะเคลียร์ wave สู้เกมแลบครับเพชรลินอันนี้แบสเกลจากมอสโคปเช็คมาคาดิต้าไปฟอร์ดใส่ครับโอ้นะไม่ได้ครับ
โอ้ย ไม่ได้
โอ้สองเก้าครึ่งครับของซาเวียหลบได้ครับแต่ว่ายังไม่จบครับนี่คือปัญหาอีกหนึ่งตัวครับแล้วริส
ไม่ยกไม่ยกนะ
ผลักดันให้อีโวเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้แล้วหลอดกำลังมาที่เลนบนด้วย โอ้ตรงกลางยังไม่จบครับ
สี่ตัว
โอ้แล้วส่งหลอดที่เลนบนครับแล้วอลิสเข้าไปเปิดไฟมาชูฟิกเกอร์โยกมาเตะตัดตับเลยตรงนี้ละเรียบร้อยครับ
โอ้โห โอ้ เสียเสียซาเวียไปด้วย
ใช่ครับแป้ง
ตัวสแปม
โอ้โหไม่สามารถที่จะหลบเนี่ยดีแมสกิลของชูได้ครับแล้วกรูกล้าเล่นเลยครับนี่ครับความกล้าเล่นของเกมแลบครับดูว่าเกมนำตรงนี้ต้องรีบเคลียร์อะไรครับ
หลอดกำลังจะมานะคะ
โอ้ต้องจัดการหลอดก่อนเดี๋ยว quest ต่อไป
เหลือมอส ต้องต้องพึ่งมอสแล้วตอนนี้ <laughs> ในการเคลียร์คลิป
โอ้ ใช่ครับแล้ว quest ต่อไปของอีโวคือการบ้านอะไรครับแล้วดูบอสโคปครับต้องรีบเคลียร์
กับจูเลียน
creep ในเลนกลางมีอลิสครับแล้วกรูยืนประคองครับอลิสอยู่ซาลีโดนปิดครับด้านขวาสายเข้าไปบอสโคปไปยังฝืนเล่นแล้วน่าจะเสียคาดิต้าไปแต่ไวกว่าคาดิต้าเก็บมาด้านของจูเลียน
โอ้โหน้องน้ำ
ออกไปครับ
Your name
โอ้โหป่วนจริงครับแล้วนี่การ gank ในช่วงสิบนาทีครับ คือดูจากการเล่นรู้เลยครับไม่ปล่อยให้อีโวได้ late แน่นอนครับแล้วด้านล่างมีการปะทะกันแล้วครับพยายามที่จะเข้าไปเล่นต่อครับและเรียบร้อยครับตรงนี้เราเป็นรีสติล
อืมกดตัวแข็ง อืม ส่วนหรือเปล่า
ใช่เก็บเรื่องของชูออกมาแล้วกรูเข้าไปลึกเกินแต่ damage tower ยิงอยู่ครับซาลีพยายามที่จะซันครับกลับไป regen เลือดและเรียบร้อยครับซาลีเก็บมาได้ของกรูออกไป
อืม
โอ้สปเรา ยังต้องมารับเนี่ยเกมบุกของเกมแลบอยู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะยื้อได้ late game หรือเปล่าครับ
ได้มาสองตัวแต่บาแหลกแตกหมดเลย
โอ้โหสิบนาทีที่ อีโว ต้อง def แล้วครับ คือเหมือนเหมือนเหมือนเกมนี้ อีโว คือวัดใจเลยครับถ้ายื้อได้คืออาจจะสวนได้เหมือนกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ใช่ ได้เล่นเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นซาเวียด้วย
ใช่ครับ โอ้เดี๋ยวเมลิซ่าเองก็รีบฟาร์มเลยครับตอนนี้เมลิซ่ากับมอสโคป โอ้เอาใจช่วยทางด้านของ EVO Esport ด้วยครับแล้วก็ทางด้านของเกมแลบครับเดี๋ยวดูว่าจะไฟกันได้เดือดขนาดไหน
ค่ะ
แหม่ตอนนี้ โอ้โหแอบป่าโซนกันอยู่ครับด้านบนบิตต้นเองก็ไม่ไว้ใจใครเลยนะคือต้อง
อุ้ยแล้วจ้าเอกันหรือเปล่าน่ะ
ยังไงแป้งตรงนี้
โอ้ <laughs> ไม่รอด
โอ้โหไม่รอดครับโอ้รู้ครับหน้าคาริต้าครับ
เขามี เขามีทั้งยกแล้วเขามี stun ด้วย
ใช่ครับ
skill
โอ้โหแล้วเข้าไปเล่นตรงนี้กรูสิงเลยครับแล้วสามคนครับรวมพลังประจันบานเต็มคาราเบลเลยในเลนบอลออปเปอร์บิ๊กสวอตใส่เข้าไปยังยื้อได้อยู่แต่ว่าตรงนั้น damage มันเยอะครับ
นี่ ทุบโอ้ย โอ้ไม่ไหว
โอ้โหแล้วเสียออปเปอร์ไปเลยครับ ด้านล่างยูเนล
โยเนมกลับได้ไหม
แล้วบางๆอย่างยูเนมเสียให้กับเมลิซ่าแน่นอนครับแล้วเข้าไปลุยตรงนี้อีโวไป
อุ้ย
trade คืนทันที
ได้เมลิซ่ามูแต่ชูมา
โอ้ damage หลักหายไปแต่ชูปิดหลังซาลีออกไม่ได้ครับแล้วเรียบร้อยครับชูแก้วหน้าของ เซเลน่าออกไปครับ มอสโคพลังเดี่ยวตรงนี้เดอะแบกของอีโวเอาแล้วเหมือนจะโดนฟอร์สเอาแต่มีซาเวียอุ้ยเราได้ครับอีโวพยายามที่จะเถียงสู้กับเกมแลบตัวแทนจากฟิลิปปินส์สปปลาวต้องกันให้ได้ครับต้องกันให้ได้ถ้าจะไปยื้อกันในเกมต่อไปมอสโคปกลับไป
อืม อืม อุ้ย โอ้โห ตัวแข็งอุ้ย อุ้ย โหแต่หลอดมา ใช่
regen เลือดครับหลอดโดนเบรกไว้ทีมงานของสปลาวพยายามที่จะกัดฟันสู้เลยครับต้องถอยออกไปเหมือนกันเกมแบบไม่ไหว damage ของมอสโคปและเคลียร์หลอดไปอย่างรวดเร็วครับ
อืม ยิงเข้าไป ไวมากเมื่อกี้หลอดหายไปแล้วเหรอ
โอ้โหแล้วดูมอสโคครับเริ่มมาครับเอาเลยครับตอนนี้หัวใจต้องมารัวๆเลยครับ
มาแล้วค่ะน้องหอก
ใครที่เข้ามาตรงนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนี่ยกับการแข่งขัน
อืม
Mobile Legends Snapdragon Global Series โอ้แล้วถ้าคือถ้าเกิดคิดในมุม late game มอสโคปเกิดแล้วอีโวถมอาจจะจบได้เหมือนกัน
อืม อืม ชาเวียล็อก
ใช่ครับแต่ปัญหาคือช่วง late game ต้องพยายาม protect มอสโคปให้ได้และให้ได้ตีฟรีหรือไม่ตัดเมลิซ่าออกไปเพราะ damage late
ใช่ แต่ออกไปก็
ใช่ครับ
ลำบากอยู่ที่ว่า อ่าจะโดนเขาดักอยู่หรือเปล่าคาริต้าชู
ใช่แล้วแต่ว่า แต่ในขณะเดียวกันคือฝั่งของเกมแบบมีตัวล้วงเยอะโอ้โห
ใช่ ไม่มี skill หนีด้วย
นี่ครับต้องเป็นต้องดูเลยครับว่าจังหวะใครดีกว่ากันนี่ครับ โอ้ดูครับเลนลุมกับเลนเทิงนี่ creep ดันสูงมากครับ อ่า
เลนเลนเทิงคืออะไรนะคะ
ฮะ
เลนเทิง
เลนเทิงคือเลนบนเนี่ยเลนลุมคือเลนล่างเนี่ยอ่าเนี่ยอันนี้คือเป็นภาษาของบ้านอ่าของสปลาวใช่ครับ
อ๋อ เลน อ๋อ เลนเทิงโอเค
บอกเลยว่าอย่างทักทายสปลาวก็สบายดีเด้อ
อ่า
สบายดี
สบายดีเด้อ
พูดลาวชัดขนาดนี้ <laughs> เออเนี่ยอ่ะสวัสดีพี่น้องชาวสปลาวด้วยเอาล่ะตอนนี้มาดูเกมของ EVO Esport กันหน่อยตัวแทนสปลาว พยายามที่จะเคลียร์ creep ออกไปก่อนครับสาลีครับพยายามที่จะจัดการ creep คือตอนนี้ไม่เหลือ tower แล้วด้วยครับแต่ทีนี้
อืม
damage อย่างมอสครบเนี่ย
แป๊บเดียว
ใช่ครับเคลียร์แป๊บเดียวจริงแต่ต้องระวังให้ดีครับเพราะว่า
ใช่ ขอให้ได้เคลียร์
ใช่ครับแล้วพี่มองว่าฝั่งของเกมแบบตัวแทนจากฟิลิปปินส์เองเนี่ย จะโฟกัสมอสโคฟแน่ๆครับ
อืม
ถ้าจบมอสโคฟได้อีโวก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่
ต้องดูว่าจะกันมอสโคฟให้ได้ burst ได้นานขนาดไหนครับ สิ่งสำคัญในเกมนี้คือ position เลยครับโอ้โหแต่ว่าเกมแบบเอง คือตัวล้วงตัวล้วงเยอะมากครับโอ้โหแล้วนี่ครับมุมภาพจากนะโมริเจนสแนปดราก้อน
ใช่ ไม่ไม่ปลอดภัยเลย
ดูครับ
ออกไปแล้วไม่ปลอดภัยเลย
ใช่ครับแหม
standby Lord แล้วค่ะ
ออปเปอร์ครับเคเวฟตรงกลางครับด้านล่างคาริต้านี่ครับเริ่มแล้วครับแอบครับคือจะพยายามแอบมาปิดเอาแอบมาล้วงหลังครับอ้าวแล้วเป็นเฟสลินที่น่าจะเข้าไปคอเลยไหมคาริต้าเสีย skill ไป
เกมแลบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ โอ้ ไม่ได้ค่ะ
อ้าวเมลิซ่าได้หลอดครับต้องเล่นหลอดครับเพราะว่าต้องมีหลอดมาด้วยครับถ้าจะปิดเกมทางด้านอีโว
ต้อง ต้องรีบเคลียร์หลอดนะคะ
ใช่ครับเกมเอ่อ fight ต่อไปเนี่ยต้องเบรกหลอดอย่าให้เข้ามาด้านในเด็ดขาดเพราะว่า
ใช่
damage เริ่มที่จะแรงแล้วด้วยแล้ว
เมลิซ่าเขายิงหมูด้วย
ไม่แน่ครับอาจจะมีการตีฟรีด้วยครับตีป้อมฟรีด้วยครับอาจจะกดกันไกลตีฟรีต้องระวังให้ดีครับ
อืม ค่ะ
โอ้การโซนเป็นสิ่งสำคัญครับ GameLab ครับ อีโวเองการสวนก็สำคัญเหมือนกันเดี๋ยวดูว่าจะนับได้ไหมกับหายนะตรงนี้โอ้แล้วไปเล่นในเลนล่างแล้วถ้าเสียเมลิซ่าแล้วเรียบร้อยครับโอ้ยเป็นหน้าของเคเลน่า
อุ้ย โอ้ อลิสค่ะ
โอ้เกลหน้าของลิสออกไปครับ
อืม
โอ้พี่กำลังจะบอกว่าถ้าเสียเมลิซ่าด้วยเนี่ยก็อีโวเองก็จะมีโอกาสได้เถียงได้มากกว่านี้ครับแล้วไม่เสียลิสก็ดีเหมือนกันครับอีโวอีซาปอร์ตครับต้องการได้แล้วชูเข้าไปเบิร์ดดาเมสเกลหลอดกำลังจะมามอสโคบซอยทีทีตรงนี้ซอยทีทีได้ไม่ได้มอสโคบเคลียร์เราไปกันบ้านได้ซองเราเก็บเมลิซ่าออกไปครับเรามอสโคบครับยังไม่จบตรงนี้ก่อเกิดของกลัวมาต้องรีบเคลียร์กูมีอันเวสกิลบอดี้บ็อกดาเมจแต่ซาลิจะจับโดนดิฟฟล็อกโยกหลบไปครับ
เออ <laughs> ใช่ เสียตัวค้ำไปหนึ่ง ยิง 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 ดึงดึงดึง
โอ้โห
โอ
อ้าว้แปดวัน
ย
one shot one kill
แบบนี้ แบบนี้ได้สวนนะคะเนี่ย
โอ้โห นี่ครับบอกแฟนวันบอกไอ้สองไอ้วีเดอร์สะดวก แหมแล้วมีหน้าของแฟดวันกับหน้ามอสอ่าหน้าของพิสตันเนี่ยคืออันเวสกิลคือไปได้สุดแบบเหมือนกันแล้วตอนนี้อีโวกำลังใจกำลังเชียร์นี่มาอย่างล้นหลามเลยครับ
อืม อืม
เดี๋ยวดูการ counter attack ของ EVO Esport ตัวแทนจากสปปลาว
อืม
เคลียร์ tower เลนกลางไปที่ร้อยครับด้านซ้ายมีอลิสครับทางด้านของอลิสพยายามที่จะ แอบแล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะรับเกมบุกของอีโวได้ไหมแต่ถ้าอีโวพลาดก็อันตรายเหมือนกันและความเสียเปรียบของอีโวตรงนี้เนี่ยคือเรื่องของการดันเลน
ใช่บาแหลกแตกไปหมดแล้ว
เพราะว่าเลนของใช่ครับแล้วบาแลกตรงนี้หรือ tower เนี่ยไม่เหลือเลยครับ
ใช่
โอ้โห เดือดครับเกมนี้ครับแล้วอีโวก็ทำได้ดีด้วยครับ
ถ้า แต่ถ้ามีช็อตแบบเมื่อกี้อีกอาจจะได้ได้ส่วนใบบาแหลกของฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วตอนนี้เหมือนเหมือนตัดอาริสไปหนึ่งตัวเนี่ยทำให้ fight มันเล่นง่ายขึ้นครับต่อให้ไม่เสียเมลิซ่าก็จริงครับ
ใช่ตัวค้ำ แล้วค้ำค้ำไม่ได้ค้ำธรรมดาค้ำแล้วแรงด้วย
ใช่ครับแหม โอ้โหตอนนี้นี่ครับคือเอาอาริสเนี่ยไปผ่อนรถผ่อนบ้านได้เลยนะ ว่าตัวค้ำเนี่ย แหมห้าบาทสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโยนอะไรก็โยนอะไรไปก็ทิ้งหมดนะเออ อ้าวเนี่ยสนุกสนานกันต่อครับในเกมที่สองครับ สถานการณ์ของ อี โว เริ่มที่จะดีอย่างต่อเนื่องแต่ต้องระวังเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะบอสครับเชื่อครับไปปวดด้านซ้ายครับในป่ามีผู้เล่นของ GameLab อยู่และอลิสครับยังไม่ยอมให้เวฟในกลางได้ดันสูงอะไรครับ
เปิด ulti แบบว่า สบายมาก เปิดเปิดทิ้งไว้ยังได้เลยเพราะมีบัฟบู
ใช่ครับ โดยเฉพาะในช่วง late game ด้วยครับโอ้โห
อืม
แหม ยังของ GameLab ยังใช่ครับโอ้โหต้องต้องต้องคืออย่างที่ชูกล้าเล่นตรงนี้เนี่ยคือต้องรีบเปิดพื้นที่ครับเพราะว่าไม่อยากให้อีโวเข้าไปวุ่นกับหลอดตัวนี้ครับ
standby นะคะ หลอด ใช่และอีโวเข้ายากมากดูแต่ละตัว
ใช่ครับก็คงต้องต้องปล่อยแล้วเพราะจังหวะห้าสิบ ห้าสิบ อีโวเองก็ไม่อยากจะไปเสียด้วยครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันครับเดี๋ยวดูว่าจะเข้าไปเปิดเลยหรือเปล่าครับแต่ดูจากการยืนน่าจะปล่อยครับนี่ครับปล่อย
กว่าจะเข้า กว่าจะเข้าไปถึงเขาก็ตีกันเสร็จแล้ว
ใช่แล้วครับ โอ้แล้วในป่าชื่อเปิดป่าก่อนเลยครับตรงนี้ในเลนกลางออปเปอร์เฟนลิน มีซาเวียครับยืนเขาเลนกลาง ต้องการหลอดตัวนี้ให้ได้ครับโอ้โห
ต้องรีบเคลียร์เหมือนเดิม
ใช่ครับคือ
สิบแปดนาทีแล้ว
ต้องเดฟครับเพราะว่า ด้วยสถานการณ์มากกว่าที่มันบีบบังคับให้อีโวต้องกันครับเพราะว่าออกไปเล่นไม่ได้ครับ
ใช่ ตัวค้ำของทางฝั่งอีโวก็มีแค่โอเปอร์นะคะ
ใช่ครับ
เฟสติน
แล้วที่เหลือก็ damage ทั้งนั้นแหละครับ
ใช
ตอน่นี้หลอดกำลังจะดันครับแล้ว GameLab เองจะพลาดไฟหนีไม่ได้ครับกูเข้าไปปิดด้านหลังครับเข้าไปเบรกก่อนเลยแล้วมอสโคเข้าไปตีอ้าวแล้วชูไปเปิดมอสโคเสียบิต้นงานจะเข้าอีโวครับอุ้ยแล้ว
ฮะ อ้า
GameLab ตีบ้านเลยหรือเปล่าครับ EVO Esport จะยื้อได้ไหมตรงนี้ GameLab เปิดคิวไปเป็นกริตาเก็บมาได้ของเซนาไว้ได้เซเลเก็บเมลิซ่าแล้วบ้านกำลังจะแตกอีโวกัดฟันสู้ไหวไม่ไหวและเรียบร้อยชนะเป็นของ GameLab ตัวแทนจากฟิลิปปินส์
อืมเสียดาย
โอ้โหสองเกมรวดเลยแต่เกมนี้ผมมอง่ว่า
ใช
อีโวทำได้ดีเลยนะครับแต่แค่นี่ครับชูครับคือต้องบอกเลยว่าการตัดสินใจของชูของ
ไปพลาด
GameLab เนี่ยดีมากครับไปล้วงมอสโคบเลยครับ
ใช่ อาจจะเป็นช็อตไม่ทันตั้งตัวน้องตกใจกำลังจะตีหลอดตีบ้านแล้วแบบชูมาเตะพอดี
โอ้โห
น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรนี่